สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ ของ Daily ยังเป็นกรอบเดิมนะคะ พอร์ตที่ stand ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดจุดหนึ่งสาม มุมมองต่างจากเมื่อวานไหมไม่ต่างมากนะ เพราะว่า ก็อยู่โซนโซนเดิมเมื่อวานที่เราเริ่มวิเคราะห์เนาะก็คืออยู่บริเวณแถว หนึ่งเจ็ดห้า กว่าๆนะ เมื่อวานก็ประมาณแถวนี้นะคะ แต่มุมมองของ Daily คือราคาเริ่มเข้าใกล้ Resistance ข้างบนนะ มีโอกาสขึ้นไปถึงไหมนั้น เดี๋ยวไปเช็คสัญญาณตัวอื่นกันนะ แต่จริงๆแล้วที่ time frame นี้สัญญาณกดดัน Red Dot มาแล้วอยู่ข้างหลังรั้วนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้ราคาเริ่มชะลอในการขึ้นใน time frame ย่อยนั่นเองนะครับ แต่ว่ามุมมองของมันคือยังมีโอกาสขึ้นไป test resistance ข้างบน และมีโอกาสที่จะขึ้นไป test อี เอ เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ เทรนด์ของเขายังเป็นขาลงอยู่นะคะ มาดูแรงซื้อแรงขาย คือตอนนี้ไม่มีทั้งคู่เลย ทั้งแรงซื้อทั้งแรงขายนะจ๊ะ ที่ time frame daily เพราะฉะนั้นภาพรวมแล้วราคามีโอกาสที่จะ sideway ในกรอบกว้างเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ เอามาดูที่ สี่ ชั่วโมง ที่ time frame สี่ ชั่วโมง เมื่อวานกรอบราคาบนของเขาอยู่บริเวณนี้ แถว หนึ่งเจ็ดหกห้า นะคะ หนึ่งเจ็ดหกสี่ ถึง หนึ่งเจ็ดหกห้า เมื่อวานมีการ break out ขึ้นไปนะคะ และมีการ เลเวลถัดมาสร้างใหม่นะที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะคะ อันนี้คือกรอบด้านบนล่าสุดของ time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ กรอบล่างก็มีการขยายลงมานะ เมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า วันนี้นะคะขยายลงมาข้างล่างที่ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดจุดห้าเจ็ด แต่ภาพรวมคือยังติดอยู่ในกรอบของ สี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มีการ break out ระยะที่เขา range range หมายถึงการวิ่งของราคาในกรอบแคบๆนะครับ แล้วทีเนี้ยมันก็ break out resistance นี้ขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ มันก็มีการย่อตัวกลับนิดนึง หากมันย้อนตัวกลับลงมาแล้วมันไม่ได้หลุด support เดิมเมื่อวานนะคะ ก็ยังมองว่าเป็นแถว หนึ่งเจ็ดสี่เก้า นี่แหละ หรืออาจจะเป็นตรงใต้รั้วแถวๆนี้แถว หนึ่งเจ็ดห้าสองถึงหนึ่งเจ็ดห้าสาม ถ้ามันไม่หลุดบริเวณนี้ มันจะเป็นอาการเดิมได้นะครับ เมื่อวานคือลงมาทดสอบ support สำคัญหรือหาแนวสร้างแนว support ใหม่แล้ว ปรับตัวขึ้นใหม่อะไรทำนองนี้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เขาเรียกว่ามันยังไม่ได้ touch สัมผัส อี เอ็ม เอ สองร้อย แบบ แบบจริงๆ แค่มันเข้ามาใกล้นะคะ เพราะฉะนั้น resistance ด้านบนตรง หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์จุดสี่ศูนย์ เนี่ยก็ เป็น resistance สำคัญนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะครับราคานะดูแบบว่าเฮ้ยเริ่มอยากจะ turn เป็นขาขึ้นหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ เพราะว่าแท่งราคาเริ่มปีนรั้วขึ้นมายังไม่ได้หลุดรั้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ปีน แอล เอ็ม เอ สองร้อย ถ้ามันปีน แอล เอ็ม เอ สองร้อย หมายความว่ามันอยากจะ turn เป็นขาขึ้นที่ time frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันนี้คือมุมมองของ สี่ ชั่วโมง ระดับการ over ของเขานะคะ ก็ยังไม่ใช่ขั้นสุดนะ เป็นแค่ระดับ baby เหมือนเมื่อวันนะ โอเค ทีนี้เราเห็นกรอบของ สี่ ชั่วโมงแล้วนะ มีโอกาสไปทางไหนก่อนนะ มาดูที่ เอช หนึ่ง ที่ เอช หนึ่ง วันนี้ติดอยู่ที่กรอบของ เอช หนึ่ง อยู่นะคะ resistance ย่อยของ เอช หนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์จุดแปดห้า นะคะ support ย่อยของ เอช หนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้าห้าจุดหนึ่งสอง เนาะ ราคาพยายามกดลงมาใต้รั้วนะ แต่ติดอยู่ที่กรอบราคาของ เอช หนึ่ง อยู่ เพราะฉะนั้น support ตรง หนึ่งเจ็ดห้าห้า เป็นแนววัดใจสำคัญอยู่ทีเดียวว่า ลงมาทดสอบระดับนี้แล้วผ่านหรือเปล่า คืออยากจะลงมา test แอล เอ็ม เอ สองร้อย ไหมนะครับ ของ เอช หนึ่ง ไหมถึงไหมประมาณนี้นะครับ เพราะว่าสัญญาณตัวของ Blue Dot ก็มานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นระยะวัดใจนะ <laughs> ว่า test แล้วผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านลงมาข้างล่างนะคะ เลเวลถัดมาของ support ใกล้ๆเป็นที่เดิม หนึ่งเจ็ดสี่เก้า กับ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด แล้วตามดูอีกทีว่าหลุดหรือเปล่าข้างล่างนะคะ เพราะว่าวันนี้แรงขายก็ไม่มีนะจ๊ะแรงซื้อก็ยังไม่มาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่หลุดตรงเนี้ย มันจะทำอาการเดิมเหมือนเมื่อวานนะคะ ก็คือปีนขึ้นไป test resistance ข้างบนใหม่ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นระยะวัดใจด้านบนสำคัญก็เลยเป็นที่ เอช หนึ่ง เหมือนกันนะคะ ที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์จุดห้าแปด นั่นเองนะคะ ก็อาการคล้ายเดิมคือถ้าขึ้นไป test ข้างบนแล้วปีนขึ้น resistance นี้ได้ ก็มีโอกาสขึ้นไป test level ถัดไปของ resistance นั่นเองนะครับ แม้ว่าตัวสัญญาณ over จะมาแล้วนะคะ แต่ว่าแรงขายมันไม่มี แล้วก็มันยังไม่ได้หลุดลงใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย ถ้ามองใน time frame นี้ก็คือฝั่งขาขึ้นดูจะยังได้เปรียบอยู่นั่นเองครับ มาดู สามสิบ หน่อย สามสิบ ตอนนี้ turn เป็นขาขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้แรงขายเริ่มหมด แล้วก็แรงซื้อนะคะ เริ่มก่อตัวมานะ มี direction มานะ สัมพันธ์กันกับราคาตอนนี้กำลัง test แอล เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะครับ ของ time frame นี้ก็มาดูอีกทีว่าหลุดหรือเปล่านั่นแหละ เหมือนมุมมอง เอช หนึ่ง เมื่อกี้เลยนะจ๊ะ สิบห้า สิบห้า ก็คล้ายๆกับ สามสิบ นะ แต่ว่าระดับการ over ของเขาลงมามันก็ยังไม่ใช่ขั้นสุดนะ แต่เมื่อวานก็เป็นอาการแบบนี้คือลงมายังไม่ใช่ขั้นสุดแล้วก็ดีดขึ้นไป <laughs> ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าต้องตามดูก่อนนะคะ เพราะว่าราคาจริงๆแล้วมีโอกาส turn เป็นขาขึ้นนะ อย่างที่กี้บอกว่าเมื่อวานมันมีการปรับตัวขึ้นมาถึงฟิโบนัชชีที่ สามสิบแปดจุดสอง แล้วมีการย้อนตัวกับราคาลงมาเพื่อสร้างกรอบราคาล่างถูกไหม ก็ตีความไว้ได้ว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่หลุด หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ถึง หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด เมื่อวานมันเป็นกรอบราคาล่างแล้วนะครับ ถ้ามันไม่หลุดอีกรอบหนึ่ง มันมีโอกาสที่จะปรับตัวเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นระยะที่แบบว่า เฮ้ย จะ sell ก็ดูก่อนดีกว่าไหม <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูระยะวัดใจของคุณก่อนนะ เพราะว่าถ้ามันไม่หลุดเนี่ยมันจะขึ้นก่อนนั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นทีนี้มาดูแนว support กับ resistance สำคัญนะครับ ในกรณีที่มันหลุดออกนอกกรอบ time frame สี่ชั่วโมงนะ มันไปไหนต่อได้ ถ้าเป็นด้านล่างนะคะ ในกรณีที่ตอนนี้คือแรงซื้อกับแรงขายมันก็น้อยทั้งคู่นั่นแหละ ไม่รู้ใครจะมาก่อน <laughs> ในกรณีที่แรงขายมาเยอะๆ มันมีโอกาสหลุด หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ได้นะ ถ้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ลงมาต่ำกว่านี้ได้ก็มา support level ถัดมาเลยนะ ที่ ที่เท่าไหร่ ขอดูหน่อย แถว หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด เนาะ แล้วก็สุดระยะสวิงวันนี้ก็แถวแถวนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดสองสี่ นะคะ โอเค อันนี้คือด้านล่าง มาดูด้านบน ถัดจาก resistance ของ สี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ในกรณีที่กิ๊บบอกว่า support นี้ หรืออาจจะแหลมลงมา test ได้ตรงนี้แต่ไม่ผ่านแล้วเด้งกลับขึ้นไปเนี่ย หนึ่งเจ็ดห้าห้า เนี่ย มันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อใน time frame สี่ ชั่วโมงนะ โอเค เลเวลถัดไปของ resistance ของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก นะ แล้วก็ถัดมาอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดจุดหนึ่งสาม ซึ่งเป็นกรอบแข็งแรงของ time frame daily สุดระยะสวิงด้านบนนะครับ วันนี้ indicator วัดให้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าสามจุดสองสอง นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีลุ้นอยู่ทีเดียวว่าราคาจะขึ้นไป test แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วปีนได้หรือเปล่าที่ time frame สี่ ชั่วโมงนั่นเอง ก็ตามดูนะครับว่าช่วงตลาดนิวยอร์กเนี่ยแรงซื้อกับแรงขายเนี่ยใครจะฟื้นก่อนกันนะคะ เพราะว่า daily มันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็นลักษณะของการ sideway แต่มันอาจจะเป็น sideway กรอบกว้าง เพราะฉะนั้นตัวตัดสินมันอยู่ที่ time frame สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็เย็นนี้มีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอยู่นะ ประมาณทุ่ม ครึ่งเป็น trade balance เนาะไม่ใช่กล่องแดงนะ แต่ก็ดูหน่อยก็ดี แล้วก็สามทุ่มนะคะ ดัชนี ไอ เอส เอ็ม นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ